สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J GamingTV นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ ก็จบสเตจอีเวนต์แล้วนะครับ อีเวนต์หน้าก็เป็นธาตุพืชนะครับ โอ้โห อีเวนต์ผมได้อันดับที่ 194 นะครับ คะแนนน้อยหนึ่งนะ ส่วนกิลก็ 120 นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เราก็มาดูอะไรกันนะครับ นี่รับเลยนะครับ รับเลย 18 ตัว โอ้โห งานนี้ หมูหมู เดี๋ยวเราไปดูตัวกระชากก่อนนะครับ ว่ามีกี่ใบละ ก็มี 22 ใบนะครับ รอสุ่มนะครับ ตอนนี้ยังไม่รีบ รอริมุรุเพิ่มโอกาสนะครับ หาทีมธาตุพืชเยอะๆแป๊บหนึ่งนะครับ ทีมนี้ธาตุพืชเยอะดีนะครับ ไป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  ตืดตืดตืดมิลิมออกมาแล้ว 4.5 วิอัญเชิญเร็วจัง ดูเดี๋ยวไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะทนายหรือว่าอะไรวะลืมชื่อไอ้โกดอทมั้งเออนั่นแหละ ตายเลยนะครับ ตอนนี้ทีมก็ขาดธาตุน้ำดีๆกับธาตุพืชนะครับ ธาตุไฟแบบครบชุดอะ นี่ไอ้ธาตุพืชเขาออกมาก็แตกไปเลย คูณ2เลยคลิป จบไปเร็วๆหน่อย ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่รู้จะแพ้ไหมเนี่ย มิริมยืนไม่ค่อยได้มั้ง นี่มิริมเรา ดันกลับคลิปนี้ไม่ได้รีวิวแบบเต็มตัว ทำไมผมฆ่าธาตุน้ำเขายากจังอะ มีริโอดัส ก็ชนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ